กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อยแซ่บนัวจ้า เอาล่ะพี่น้อง มันมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะที่สาวน้อยเผลอไปพ้อเนาะ ที่บอกว่า มีหนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะ จักว่าไปถืกตัวใดมาหรือว่าคลั่งอิหยังมาสักอย่าง <laughs> ที่บอกว่าคนไทยอิจฉาประเทศลาวที่ประเทศลาวสงบเนาะ เพิ่นอาจจะถืกด่าหรืออิหยังมา บอกด่าว่าเป็นลาวตากผ้าหรืออิหยังนะพี่น้อง ต้องบอกก่อนว่าสำหรับสาวน้อยแล้ว สาวน้อยได้ยินคำด่าลาวตากผ้าหรือว่าเป็นคนลาวอิหยังสักอย่างนี่กะมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวน้อยก็บ่ได้สนใจในเรื่องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวน้อยมาทำงานเนาะ เตรียมตัวมาแบบอยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมโตเนาะ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดงานบ้านเพิ่น เป้าหมายของเฮาก็คือมาหาเงิน เก็บออมเงินให้ได้หลายที่สุดเพื่อส่งกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อส่งกลับบ้านสิได้มีเงินใช้จ่ายนะคะ ประเด็นก็คือหนุ่มลาวคนนี้คลั่งแฮง เดือดมาแฮงนะพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังคลิปนำกันแล้วค่อยวิจารณ์ไปพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ นี่เลยค่ะ
สบายดีเนาะ อันเว้าอันเรื่องอันคนไทยอันน่ะ มาด่าประเทศลาวนี่เนาะ โอ้ย มันคิดว่าประเทศมันสงบซั่นบ่ ฆ่ากันตลอดเนาะ อย่ามาดูถูกคนลาวนะ เว้าประเทศลาวนี่นะ เป็นประเทศนี่แปลว่า แม่นว่า มันเว้าลาวนี่เป็นลาวตากผ้า โอ้ย คนไทยนี่เนาะ ชื่อว่าไท ไทนี่มันไถนาแม่นน่ะ อันมึงมาด่าคนลาวอันน่ะ ด่าประเทศลาว โอ้ย ถ้าอันฮ้องเพลงชาติน่ะ ไทยนั้นรักสงบ สงบพ่อมึงอะ โอ้ ฆ่ากันตลอดเนาะ บ่สงบจักเทื่อ บัดนี้ก็ออกข่าวฆ่ากันแนวนี้ เนาะ ปล้นฮ้านทอง โอ้ย ฮักสงบเนาะ คนไทยน่ะมันบ่ดีหัว อิจฉาประเทศลาว ประเทศลาวมันสงบ บ่ฆ่ากันเนาะ คนไทยมันอิจฉา โอ้ มาอัดคลิปลงยูทูบ ลงอยู่เฟซบุ๊กเนาะ ປານນັ້ນນະ ເວົ້າ ໂອ້ຍ ປະເທດໄທນີ້ສະຫງົບ ຮ້ອງເພງຊາດນະ ໄທນັ້ນລັກສະຫງົບ ໂອ້ ລັກສະຫງົບຫົວແບນກູນີ້ ຂ້າກັນຕະຫຼອດ ບໍ່ມີຄວາມສະຫງົບ. ກໍບອກໃຫ້ຮູ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຕ້ອງອິດສາປະເທດລາວຫົວ ປະເທດລາວມັນສະຫງົບ คนไทยนี่ฆ่ากันตลอด บ่มีวันหมดสิ้นหัว อย่ามาด่าคนลาวแบบนี้ ว่าลาวตากผ้า ลาวตากผ้าพ่อมึงอะ หนักหัวพ่อมึงอะ ฮะ เขาบอกส่ำนี้แหละ
สวัสดีครับ
นะพี่น้อง คือจั่งพี่น้องได้เห็นนำกันเนาะ เขาบอกว่าประเทศไทยบ่มีความสงบ ฆ่ากันตายซุมื้อเนาะ นี่ก็บ่เข้าใจคือกันว่าไปถืกตัวใดมานะคะ ในคลิปที่เว้าไปก็สูบบุหรี่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ในมุมมองของสาวน้อยคิดว่า ในลาวเฮาน่ะ บ่มีสื่อหลายคือประเทศไทยเนาะ แล้วก็บ่ค่อยรายงานปัญหาอิหยังจั่งซี้เนาะ เพราะว่าอาจสิรักษาภาพลักษณ์ของประเทศบ่ รึจั่งใดนะคะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยสิมีสื่อหลายนะคะ เพราะว่ารายงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ตามความเป็นจริงเลยเนาะ หนึ่งก็เพื่อเตือนให้พี่น้องของเฮานี่รู้จักป้องกันโตเนาะ เวลามีเหตุมีอิหยังขึ้นมาเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวนี่บ่ค่อยรายงานเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วก็สังคมอยู่ในลาวบ่ค่อยติดตามข่าวของประเทศตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายสิติดตามไทยเนาะ โทรทัศน์ ทีวี อิหยังก็เบิ่งของไทยเบิดเลย เป็นข่าวเป็นอิหยังก็เบิ่งไทยหลาย อาจสิแบบว่าเสพติดข่าวของประเทศไทยหลายนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยเบิ่งข่าวของไทยหลาย ก็เลยรู้หลายสิ่งหลายอย่างว่าประเทศไทยมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เนาะ ซึ่งบ้านเจ้าของบ่มีสื่อแล้วก็บ่ค่อยออกข่าวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อาจสิ มันก็มีเรื่องที่บ่ดีคือกันเนาะ แต่ว่าบ่ค่อยออกสื่อเท่านั้นเองเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นด่าว่าเป็นราวตากผ้า ราวตากผ้า ราวตากผ้าก็คือเป็นที่ตากผ้านะพี่น้อง อยู่ลาวอาจสิเอิ้นว่าฮาวตากผ้าเนาะ ฮาวตากผ้า แต่ไทยเอิ้นว่าราวตากผ้าเนาะ ความหมายมันต่างกันนะพี่น้อง ความหมายเดียวกัน แต่ว่าเว้าต่างกัน เอ้า เนาะ ส่วนตัวสาวน้อยแล้วคิดว่าเรื่องนี้ สาวน้อยก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็มาสื่อสารมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง ว่าพี่น้องน่ะคิดจั่งใด แต่ว่าสาวน้อยก็คือ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะ สาวน้อยบ่ได้คิดหยังหลายเลย เพราะว่าเป้าหมายของเฮาก็คือมาเฮ็ดงานมาหาเงินเนาะ ส่งเงินกลับบ้านเท่านั้น สิบอกว่าไทยบ่สงบ ประเทศไทยสงบค่ะ แต่ในสังคมก็คืออย่างที่เราเห็นทุกวันนั่นแหละค่ะ เนาะ ก็สิมีปล้นจี้ฆ่ากันแหน่ ก็เป็นเรื่องที่สื่อเขาจะต้องรายงาน ต้องออกข่าวให้เห็น จะได้เป็น เขาเรียกอะไรนะ ได้เตือนกันนะพี่น้องว่าเหตุการณ์จั่งซี้ เฮาต้องเฮ็ดแนวใดเนาะ อยู่ลาวก็มีเด้พี่น้อง ข่าวจั่งซี้เนาะ แต่เพิ่นบ่ค่อยรายงานเนาะ และคนในประเทศลาวก็บ่ค่อยเบิ่งข่าวช่องตัวเองพอปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวของช่องไทยนี่เกือบทุกหลังคาเรือนเนาะ ที่เบิ่งหนังไทย ละครไทย แล้วก็ข่าวของประเทศไทยเนาะ บ่ค่อยเสพข่าวบ้านของเจ้าของเองปานใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เรื่องนี้ก็สิจั่งใดล่ะ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่าวลาวคนนี้อาจจะแบบว่าบ่ค่อยเต็ม เสียเซนส์เนาะพี่น้อง ไปถืกตัวใดมาก็บ่ฮู้ค่ะ ก็อาจสิมีคนลาวบางกลุ่มที่พยายามสร้างความแตกแยกระหว่างไทยลาวเนาะ ก็จั่งที่เฮาฮู้มานำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีกลุ่มที่แบบว่าบ่ฮักประเทศไทย ซังประเทศไทยเนาะ แต่ว่าส่วนหลายวัยรุ่นยุคใหม่เขาก็สิเข้าใจเปิดโลกกว้างกว่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคือเก่าพี่น้อง ฝากคือเก่าจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ